กลาโร โอ้ยโนนาย โทรเข้าแล้ว เม็ดเล็กจังเลย เม็ดเล็กจังเลย ยังไม่หมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนิด ขอบคุณนะคะ ส่งสติกเกอร์รัวๆส่งดอกไม้สวยๆมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสองล้านดวงตานะคะ สองล้านสามไลค์นะคะ ไม่ได้คุยโดยตลอดเด้อค่ะ เก็บพริกอยู่ค่ะ มัน อุ้ยไม่ล้างหน้าล่ะลูก ไปวัดต้องล้างหน้าล้างตากินอิ่มยัง เตรียมน้ำไปดื่มด้วย เตรียมล้างหน้า โอ้ลืมตังทอนเขา ห้าร้อยนะ เท่าไหร่ ลูกไปเอาไปเจ้เลย ทางทอนเขาห้าร้อย เอ็งมันมายกเลยใหญ่เนอะนี่ เลยใหญ่เนอะนี่ เนี่ยเนี่ยน้องอ้อยออกเลย เออ เออ ทักทายทักทายเด้อค่ะ เดี๋ยวเก็บพริกให้หมดก่อนอุ้ยเม็ดเล็กจริงๆ สู้สู้สู้ สู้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  ไปซาเล้ง นนเข้าไปกันแล้ว เอาไปเต้า อืมตัด ค่อยเก็บเอา เมื่อยนี่ ค่อยเก็บเอาตัด ตัดลงตัดลงก่อน เออหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ถ้าไม่ใช้วิธี กรรไกรนี่ เล็บถลอกปอกเปิกหมดเลย ก้านข้าวเหนียวจริงๆเลยค่ะก้านเขาน่ะ ก้านเหนียวมากเลยถ้าไม่ได้กรรไกรนี่แย่เลยเล็บถลอกแน่นอนเลยค่ะอ้าวคุณเอ็นจีสวัสดีค่ะส่งหัวใจกอดกอดมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอ็นจี ขอบคุณนะคะเก็บพริกสดกันนะคะ